Toyota CHR เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคัน คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid High ท็อปสุดตารางพี่ ในราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่น บาท ได้เป็นสีดำเลยปี สิบเก้า คันนี้ ในคลิปนี้ผมจะพาพี่ดูทุกจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นจุดเชื่อมต่อแบบนี้ หรือว่าจะเป็นในห้องเครื่องนะฮะ ทั้งหัวน็อตต่างๆ ความสะอาดสะอ้าน ภายนอกภายในนะครับ เหลี่ยมสันคมตัวรถมีบุบไหม ในคลิปนี้ผมพาดูเลยนะ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่น นะครับสำหรับคันนี้ปี สิบเก้า ด้วยใครสนใจเข้ามาดูรถได้พวงมาลัยไม่มีช้ำนะฮะ ให้ดูสภาพดิบๆในคลิปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น cruise control นะฮะ ระบบเทคโนโลยีต่างๆให้ใช้นะครับ หน้าจอมีให้ แอร์ดิจิตอลออโต้มานะครับ นี่สวยๆเบาะหนังเต่งๆตึงๆ ด้านหลังนะฮะ ดูจากสายตาแล้วอาจจะแคบ แต่ว่าได้ลองนั่งจริงในคลิปนี้ผมลองนั่งจริงด้วยผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วมาดูกันว่านั่งได้จริงไหมว่าแคบจริงไหมนะฮะ ใครสนใจคันนี้นะฮะ Toyota CHR ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่น บาท สนใจคันนี้คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ
Okay, let's go.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUV มือสองเกรด A by ปานเพชรยนต์ฮะ วันนี้ผมนำตัวเข้าใหม่นะครับเป็นตัว Toyota CHR ตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid High Top สุดนะฮะ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ มานำเสนอพี่ๆ คันนี้ราคาสดอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น มีใครสนใจได้เป็นสีดำแบบนี้ และที่สำคัญได้เป็นตัวท็อปสดท็อปสุดนะฮะนำมาเสนอให้พี่ๆได้รับชมแล้วนะฮะ ในราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจคลิปนี้อย่าพลาดเลยนะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปี ผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโมเตนาชิ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยม โทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่ง เก้า เก้า สอง ได้เลยนะครับผม คันนี้นะฮะ เข้ามาลงเทรลเลอร์มาเมื่อวานวันอาทิตย์นะครับผมก็ได้เป็นตัว Toyota CHR Hybrid ตัว High ท็อปสุดตารางนะครับ ปี สิบเก้า เลขไมล์แสนสี่นะครับ แต่ว่าน่าใช้มากๆ สภาพโดยรวมนะฮะ สวยใหม่กริบ ในคลิปนี้จะพาพี่ดูทุกจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกจุดเชื่อมต่อจุดหัวน็อตต่างๆในห้องเครื่องนะครับ รวมถึงภายนอกภายใน ความสะอาดสะอ้านนะฮะ ใครที่กำลังมองหา CHR Hybrid ไว้ใช้งานสักคันนะฮะ ผมแนะนำคันนี้ ถูกที่สุดแล้วนะฮะสำหรับตัวนี้เป็นตัวท็อป ท็อปเลย Hybrid High นะฮะ แล้วก็จะพาพี่ดูทุกจุดนะฮะ ทุกเหลี่ยมทุกสันทุกคมว่ามีรอยบุบรอยลักยิ้มไหม ใครที่ต้องการนะครับเข้ามาดูตัวรถเข้ามาได้ที่นะฮะบริษัทเพชรยนต์นะฮะตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะติดกับแยกเมนบุรีถ้าใครเข้ามาไม่ถูกโทรหาผมก่อนได้ก่อนเข้ามาแนะนำให้โทรหาผมนะฮะอยากให้ผมดูแลโทรมาได้เลยนะครับนะครับสวยๆแบบนี้ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปจบแล้วตัดสินใจได้ก็ตัดสินใจจองออนไลน์ได้เลยมาดูตัวรถแล้วไม่ชอบผมคืนจองให้นะครับสนใจแวะกันเข้ามานะมาดูรายละเอียดตัวรถใกล้ๆกันครับ เหลี่ยมสันคมฝากระโปรงหน้าฮะชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำโลโก้โตโยต้าเป็นแบบ arm มาให้พร้อมกับตัวสัญลักษณ์ที่เป็นสีฟ้าเป็นบ่งบอกว่าเป็นไฮบริดนะครับแล้วก็กระจังหน้าเนี่ยได้เป็นสีดำสีเดียวตัวรถนะฮะไฟตัดหมอกคู่หน้าให้มาแล้วเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้มาถึงสี่จุดนะครับสวยมากๆจุดเชื่อมต่อแก้มข้างแนบชิดกับตัวรถแบบนี้นะฮะสวยเลยนะฮะเป็น Adaptive ด้วยนะ Cruise Control คันนี้เดี๋ยวผมพาดูนะครับโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนนะฮะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับสวยๆเลยแล้วก็ด้านล่างมีในเรื่องของกันรอยมาให้นะด้านบนหลังคาไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มมาดูภายในนิดนึงนะครับพวงมาลัยได้เป็นหุ้มหนังปุ่ม multifunction Cruise Control มีมาให้แบบครบเซตมีในเรื่องของระบบการออกนอกเลนระบบการเตือนก่อนชนนะฮะมีมาหมดเลยนะครับรับสายวางสายในพวงมาลัยได้แล้วก็หน้าจอฮะสามารถเชื่อมต่อในเรื่องของบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้แอร์ดิจิตอลออโต้แยกอุณหภูมิซ้ายขวามาให้นะครับเบาะหนังสีดำเต่งๆตึงๆเบาะ สวยมากๆนะฮะผมบอกเลยลายเบาะสวยจริงทรงสปอร์ตฮะเกียร์ออโต้นะฮะเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold อี วี Mode ระบบการลื่นไถลคันนี้มีมาให้แบบครบเซตตรงนี้นะฮะเป็นแบบนุ่มๆแบบ soft touch นะครับพี่ใครต้องการนะฮะเข้ามาดูตัวรถได้เลย มือเปิดประตูด้านหลังจะอยู่ด้านบน นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็กว้างๆแบบนี้ นะฮะสวยมากนะกว้างๆนะฮะจริงๆแล้วอะครับหลายคนบอกว่ามันแคบนะคือมันไม่แคบพี่สังเกตดูอ่าประตูด้านหลังนะฮะปกติแล้วนะฮะประตูส่วนใหญ่จะมาถึงตรงนี้เลยใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยประตูกระจกหมายถึงกระจกนะฮะกระจกมันมาแค่นี้นะครับมันทำให้แคบด้วยสายตาแต่ลองทดลองนั่งแล้วไม่ได้แคบเลยนะครับจุดเชื่อมต่อด้านหลังนะฮะแนบชิดสนิทแบบนี้ไม่มีอ้าออกล้อแม็กลายสวยๆนะครับผมได้เป็นในเรื่องของอ่าขอบสิบเจ็ดนิ้ว two-tone ปัดเงาร่องลึกเนี่ยจะเป็นสีดำด้านท้ายสวยๆด้านบนนะครับครีบฉลาม shark fin สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามมาแบบครบเซตแล้วนะฮะรวมถึงนะฮะนี่ และในเรื่องของไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี ไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำนะครับโลโก้ไฮบริดโลโก้ ซี เอช อาร์ มีมาครบเซ็นเซอร์ด้านหลังให้มาถึงสี่จุดด้วยกันนะครับแล้วก็ไฟทับทิมสามจุดสวยจริงนะครับความปลอดภัยมาเต็มถึงจะเป็นสีดำแต่ไฟเยอะนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะจุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดกับตัวรถแบบนี้โป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะกันรอยด้านข้างก็ไม่มีรอยรถใช้งานไปแสนสี่แต่ว่าน่าใช้มากๆนะฮะฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่น บาทจุดเชื่อมต่อด้านหน้า แก้มข้างแนบชิดสนิทไม่มีอ้าออกนะฮะใครมองหาอยู่นะครับ เข้ามาดูตัวรถได้สนใจนะฮะติดต่อมาหาผมได้เลยผมปานเพชรยนต์นะฮะยินดีให้บริการทุกท่านเดี๋ยวเราไปดูภายในกันก่อนนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะพี่นะ ใครสนใจมองหาอยู่เข้ามาดูตัวรถ นะฮะเปิดมาด้านข้างแผงปรับรถกระจกนะฮะอยู่ด้านข้างมีมาให้ปุ่มที่พักแขนนะครับไม่มีช้ำนะฮะแล้วก็ตกแต่งด้วยลายที่มันเป็นกราฟิกแบบนี้นะครับมี push start ให้แบบนี้นะฮะแล้วก็นี่พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction รับสายวางสาย cruise control มีในเรื่องของ cruise control อยู่ด้านล่างตรงนี้แบบก้านแต่ว่ามีในเรื่องของระบบการออกนอกเลนระบบเตือนก่อนการชนนะฮะมีมาแบบครบเซต นี่สตาร์ทเครื่องยนต์ครับปกติแล้วเครื่องยนต์ไฮบริดนะฮะเวลาทำงานนะครับมันจะเป็นคำว่า ready ขึ้นมันจะไม่มีเครื่องยนต์ขึ้นมาสตาร์ทมานะครับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาดใหญ่เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบสี่ กิโลในราคา แปดแสน เอาขอไปในราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผมว่าน่าใช้นะเดี๋ยวผมลดเสียงตรงนิดนึง นะครับพวงมาลัยไม่มีช้ำนะฮะนี่หน้าจอนะฮะสัมผัสเชื่อมต่อต่างๆบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้รวมถึงมีแอปต่างๆให้เลือกใช้นะฮะนี่ มีเยอะเลยนะครับใครชอบคันนี้จัดได้จัด บ่งบอกเวลานาฬิกาอยู่ตรงนี้นะครับด้านบนตรงนี้จะเป็นแบบอ่า bucket seat นะฮะหรือแบบ soft touch นุ่มๆเลยนะครับพี่นะแล้วก็แอร์ดิจิตอลออโต้นะครับคันนี้ได้แยกอุณหภูมิมาให้สองฝั่งแล้วเกียร์ออโต้นะครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ระบบ อี วี Mode นะฮะหรือระบบการลื่นไถลมีมาครบกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติคันนี้มีมาให้นะครับช่องเก็บของด้านล่างนะฮะเก็บคู่มือสำเนารถต่างๆอยู่ครบเลยนะครับผมด้านบนหลังคานะฮะนี่ด้านอ่าม่านบังแดดนะครับก็จะมีในเรื่องของ อ่าไฟและกระจกให้แบบนี้นะครับตรงนี้ก็มีไฟติดปกตินะ ตรงนี้ก็อ่าใช้งานได้เหมือนกันนะครับแม่บ้านชอบ ใครมองหาอยู่นะครับก็เข้ามาดูตัวรถได้แต่เชื่อว่าพี่ดูคลิปนี้จบพี่ตัดสินใจจองออนไลน์กับผมได้ทันทีนะเพราะผมพาดูแบบละเอียด เดี๋ยวผมพาไปนั่งด้านหลังนะครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเดี๋ยวมาดูหัวเข่ากัน นะมาดูหัวเข่าว่าหัวเข่าจะชนไหมนะครับนี่กว้างๆแบบนี้นะฮะ ครับ คือหลายคนบอกว่า ซี เอส อาร์ มันแคบใช่ไหม พี่สังเกตดูหัวเข่าผมเหลือเยอะเลย เหลือพอๆกับรุ่นอื่นๆนะครับ เหลือเยอะเลยนะไม่ได้แคบมากนะอย่างที่ตามที่เขาบอกรีวิวมานะครับบางคนที่ใช้อยู่เขาก็บอกว่าไม่ได้แคบนะครับนี่วิสัยทัศน์ที่มองไปค่อนข้างสวยชัดเจนเทคโนโลยีตอนนั้นปี สองพันสิบเก้า ใช้แบบนี้ผมว่าทันสมัยมากๆเสา เอ จะเป็นออกสีดำเทาดำแบบนี้ดูแล้วทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นฝ้าเพดานนะฮะสะอาดสะอ้านไม่มีรอยยันรอยอักขระใดๆเลยนะครับผมแล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติแบบนี้ใครสนใจคันนี้นะฮะติดต่อผมได้เลยผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่าแปดปี ผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโมเตนาชิ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยม โทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องยนต์กันนะครับ เดี๋ยวดูหัวน็อตต่างๆ แล้วความสะอาดสะอ้านกัน รถสภาพแรกเข้านะครับ มีล้างภายนอกนิดเดียวนะฮะ ก็จะให้ดูแบบ real time ไปเลยนะครับผม อ่ะ นะรอสักครู่นะครับ ไม่มีตัดต่อนะในคลิปนะฮะ ดูแบบ real ๆไป นะฮะ เปิดขึ้นมานะครับ ดูเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ไฮบริดนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว High top สุดด้วยนะครับคราบน้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไหลแน่นอนนะฮะ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะครับ ซีลต่างๆ ไม่มีแตกไม่มีร้าว เคมีภัณฑ์ต่างๆ อยู่ในระดับปกติ ซื้อรถกับผม น้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้ แบตเตอรี่นะครับ ถ้าลดน้อยลงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ คันนี้สวยมากๆนะจุดเชื่อมต่อระหว่างฝาโปร่งหน้ากับโครงสร้างตัวรถนะฮะ แนบชิดสนิท ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขแบบนี้ทั้งด้านบนและด้านล่าง ไฟแท้ไฟเดิมของรุ่นนี้นะฮะ เป็นของไทยโคอิโตะนะฮะ โลโก้ชัดเจนนะครับ คานบนหม้อน้ำนะฮะ ไม่มีบิดเบี้ยวแน่นอนนะครับ ไฟแท้ไฟเดิมของไทยโคอิโตะนะครับ แล้วก็หัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับเลยนะครับเหลี่ยมตรงฝาโปร่งหน้าชัดเจนเลยนะ ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับ ซีลซิลิโคนต่างๆ อยู่ครบรูระบายความร้อน พี่เห็นสักหลาดกันความร้อนไหม ฉนวนเขาเรียกอะไรไม่แน่ใจนะครับ แต่ใหม่มากนะฮะ ใหม่มากเลยนะครับ คันนี้สวยจริง เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะฮะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูในเรื่องของ อ่า นี่ สปอตเม็ดองเม็ดอาร์คนะฮะ เรียงกันเป็นตับแบบนี้ประกบกันสามแผ่นนะครับ สวยๆ อีกหนึ่งคันอยากจะมานำเสนอให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมนี่ ถ้าเกิดว่าตรวจพบเจอชนหนักจมน้ำกับกอไม้ตัดต่อตัวถังกับสีมานะฮะ เอามาจอดที่เพชรยนต์ได้นะครับ เราเขียนไว้ในสัญญาซื้อขายเลยนะฮะว่าเรารับซื้อคืนเต็มจำนวน และอีกในกรณีหนึ่งนะฮะ ถ้าเกิดรถชนมานะครับ รถทุกคันเนี่ยที่เพชรยนต์นะฮะ จะต้องโอนเป็นชื่อเพชรยนต์ก่อนทุกคันนะครับ ถ้าชนมาไม่สามารถโอนได้ ครีบ robot นะครับ นี่แท้เดิมโรงงานต้องมีครีบ robot แบบนี้ทุกคันยกเว้นรถที่เป็นพวก พี พี วี ใหญ่ๆนะครับ สวยๆเลยมาดูด้านท้ายกันบ้าง นะฮะ ด้านท้ายก็ ค่อนข้างกว้างนะฮะนี่ นะฮะ มีในเรื่องของด้านล่างมันจะมีในเรื่องของชุดปะยางฉุกเฉินมาให้ชุดแม่แรงนะฮะ ชุดเครื่องมืออยู่ครบเลยนะครับ มีที่ บังกลิ่นมาให้ด้วย ด้านบนนะฮะหลังคานี่ดูก่อนนะครับ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะ รวมถึงโช้คต่างๆ ขึ้นสุดลงสุดแบบนี้นะครับ ใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะนะครับ ติดต่อผมมาได้ ผมยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ ดูครีบ robot ซะก่อนนี่ เห็นไหมฮะทุกคันจะต้องมีครีบ robot นะพี่นะถ้าเกิดว่าอยากได้รถใช้งานสักคันติดต่อผมมาได้นะครับผมปานเพชรยนต์นะนี่แผ่นเพจเช็คดูแล้วตรงกับสำเนาเล่นทุกทุกจุดนะครับหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะ นี่เดี๋ยวดูสปอนไม่ต้องไม่อาร์คเรียงกันเป็นตับประกบกันสามแผ่นแบบนี้ ซี เอช อาร์ ตอนนี้นะครับแทบจะหมดสต็อกแล้วเพิ่งนำเข้ามาแค่หนึ่งคันนะฮะใครต้องการผมบอกเลยนะตอนนี้รถมือสองขาดตลาดเยอะมากนะเพราะมีการลงทุนจากต่างชาติเข้ามาใครสนใจเข้ามาดูตัวรถได้โทรมาหาผมได้เลยผมปานเพชรยนต์นะฮะที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่าแปดปีผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota Omotenashi ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่ง เก้า เก้า สอง ได้เลยนะครับก็คันนี้นะฮะเป็นตัว Toyota ซี เอช อาร์ หนึ่งจุดแปด Hybrid High นะครับท็อปท็อปสุดตารางฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นในราคาสด ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจทักมาหาผมได้ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับถ้าเกิดว่าในคลิปนี้นะฮะถ้ามีคำพูดใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยสามารถวิพากษ์วิจารณ์คอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันได้นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปกลับกลับไปแก้ไขให้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ